เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ผมได้ทำการรีวิวตัวละครตัวนี้ไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปรับชมนะสามารถไปรับชมกันได้นะครับเป็นเอ่อ Lucky Draw นะครับที่เข้ามาในวันฮาโลวีนในวันนี้เลยนะครับซึ่งเป็น Lucky Draw ที่มาพร้อมกันถึงสองตัวละครนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปก็สามารถเข้าไปดูการรีวิวแบบละเอียดได้ที่คลิปในช่องผมเลยนะครับโอเคในวันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วผมตั้งใจเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการสอนปรับปุ่มอะไรอย่างนี้แหละทุกคนคือมันก็ต้องอัปเดตกันบ้างนะครับแล้วที่สำคัญเลยตอนนี้ผมก็อย่างที่เห็นนะครับคือเปิดกล้องแล้วนะเพื่อที่ไม่เหมือนกับการที่เราไปอัดหน้าจอแล้วก็ทุกคนก็จะเห็นแค่ในหน้าจอแต่ไม่เห็นแบบนิ้วของผมว่าทำงานยังไงอะไรประมาณนี้วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเปิดมือให้ดูว่าผมปรับปุ่มแบบไหนแล้วก็ลักษณะการใช้งานเป็นแบบไหนนะครับอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าเสียงไมค์เป็นยังไงเพราะว่าผมปรับมุมมองของไมค์เนี่ยแบบค่อนข้างที่จะ อยู่ยากนะครับผมแล้วก็มันแบบเกะกะกับมือผมด้วยนะและที่สำคัญเลยนะครับคือผมเนี่ยเล่นไม่ได้แน่ๆนะครับเพราะว่า ขาตั้งกล้องอะไรด้วยนะครับมันบังหน้าจอของผมนะครับก็เป็นการให้ดูคร่าวๆเลยกันนะครับว่ามือผมเนี่ยใช้งานยังไงนะครับแต่ว่าใครที่ขอมานะครับคือจริงๆแล้วคลิปนี้มันมีที่มาที่ไปก็คือคนขอผมมาทำเนี่ยเยอะมากๆนะครับผมก็ใครที่รู้ตัวว่าขออยู่นะครับก็กดไลค์กันมาด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอัปเดตณปัจจุบันนี้เนี่ยผมใช้การปรับปุ่มแบบไหนนะครับในการเล่น Call of Duty Mobile ณปัจจุบันนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับผมว่าการปรับปุ่มเป็นยังไงบ้างนะครับคือตอนนี้ไม่ผมไม่แน่ใจว่าแสงเนี่ยมันจะมืดไปหรือเปล่านะครับซึ่งผมเนี่ยต้องการที่จะให้มันเห็นหน้าจอให้ชัดที่สุดไงรอบนอกมันก็เลยค่อนข้างที่จะดูมืดนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่การตั้งค่าปุ่มเลยแล้วกันนะครับอันนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นเห็นกันบ้างเลยนะครับก็คือปุ่มนะครับผมลักษณะของปุ่มเดี๋ยวผมจะชี้ไปแบบนี้เลยนะครับคือเท่าที่เห็นนะปัจจุบันนี้เนี่ยปุ่มด้านล่างนะครับที่เป็นปุ่มของการกด skill แล้วก็ Operator นะครับผมก็อยู่ใกล้ตรงนี้เลยนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมปรับอย่างนี้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วการกดเนี่ยผมจะเป็นการกดแบบนิ้วโป้งตรงนี้นะครับการกดแต่ละอย่างเนี่ยมันง่ายแล้วมันใกล้ดีนะครับผมก็เลยใช้เป็นแบบนี้นะครับซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยการใช้แบบนี้ผมรู้สึกว่าโอเคสุดละเวลาที่ผมเล่นใช่ปะแล้วถ้าผมเนี่ยทำการกด skill นะครับมากดตรงนี้มันเสียเขาเรียกว่ายังไงอะนิ้วของผมมันไม่อยู่ในลักษณะที่กดได้ดีครับซึ่งกดแบบนี้มันจะโอเคกว่าแต่ว่าถ้าผมมากดตรงนี้ผมวิ่งๆอยู่แล้วมากดตรงนี้มันเอี้ยวนิ้วไปไกลมากแต่ว่าผมเดินแล้วก็มากดตรงนี้มันลักษณะนิ้วของผมอะรู้สึกว่าใกล้และก็ช่วยได้เยอะมากๆนะครับเพราะว่ากดแล้วคล่องมือขึ้นกว่าเดิมอันนี้ในเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับและก็อีกอย่างเลยก็คือเรื่องของการกดสไลด์แล้วก็กระโดดนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นสี่นิ้วก็จริงนะครับแต่ว่าเรื่องของปุ่มสไลด์อยู่ตรงนี้นะตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนสไลด์ตรงนี้แล้วก็ปุ่มกระโดดตรงนี้เนี่ยคือผมเนี่ยจะเอามาไว้แถวนี้เลยนะครับซึ่งผมจะ วิ่งวิ่งแล้วก็กดสไลด์กดกระโดดตรงนี้นิ้วโป้งผมนี่คือแบบทำงานหนักมากนะครับผมก็เลยคิดว่าผมควรที่จะฝึกแล้วก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับนั่นก็คือผมจะเอาปุ่มนั่งแล้วก็หรือว่าปุ่มสไลด์นั่นแหละแล้วก็ปุ่มกระโดดเนี่ยมาไว้ตรงนี้คือมันอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ปุ่มซูมเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ผมลักษณะการใช้งานก็จะเป็นการสไลด์กระโดดซูมอะไรอย่างเงี้ยผมใช้นิ้วชี้นะครับนิ้วชี้ของผมมีหน้าที่คือกดสามสิ่งนี้แต่จริงๆมีสี่อย่างที่นิ้วชี้ของผมเนี่ยกดก็คืออ่าถ้าสังเกตเห็นนะครับตรงนี้เป็นแผนที่นั่นเองนะครับผมนี่แผนที่นะครับอยู่ตรงนี้ นี่นะครับแผนที่คือแผนที่อ่ะก็เวลากดสไลด์กระโดดผมกดแผนที่ผมก็กดตรงนี้เลย กดได้สี่อย่างนะครับสำหรับนิ้วชี้นะโอเคก็ประมาณนี้นะครับเฮ้ยโอ้โหขยับเฉยเลยส่วนต่อไปนะครับก็ปุ่มเดินตรงเนี้ยนิ้วโป้งตรงเนี้ยไม่ใช่ผมเนี่ยจะไม่แบบไปทำอะไรเลยนะครับผมแค่เดินเลยอะตรงเนี้ยแค่เดินเลยเอาเอาอย่างเงี้ยขยับไปไหนวะนะคืออันนี้เกะกะไปนิดนึงอันนี้ผมปิดไปแล้วนะครับปุ่มที่ไม่จำเป็นเนี่ยผมก็ปิดไปหมดเลยนะครับอ๋อระเบิดระเบิดผมก็เอาไว้ตรงนี้นะครับผมทุกคนอ่าปุ่มวิ่งผมก็ไว้ตรงนี้แล้วก็ ปุ่มเล็งนะครับผมหรือว่าปุ่มยิงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู เฮ้ย โหผมไปปรับอะไรมั่วไปหมดเลยวะโอเคอันนี้ก็เป็นเอ่อปุ่มยิงนะครับผมนี่คือปุ่มยิงนะทุกคนนี่ตรงนิ้วชี้ตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับอันนี้เป็นปุ่มยิงนะครับผมที่ผมเอามาไว้ตรงนี้โอเคผมก็ปรับความโปร่งใสเนี่ยเป็นศูนย์นะครับไม่ใช่ศูนย์หรอก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามันศูนย์ไม่ได้นี่ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมจะใช้นิ้วชี้เนี่ยซูมเสร็จปุ๊บยิงปึ้งอยู่ตรงนี้นะครับผมจะยิงตรงนี้เลยแล้วก็อย่างหนึ่งก็ reload กระสุนนะครับนี่เห็นไหม reload กระสุนของผมก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับตรงนี้เลยก็คือผมจะยิง reload กระสุนอะผมจะรีตรงนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยทำงานหนักมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นปุ่มสไลด์ปุ่มกระโดดปุ่ม reload กระสุนเนี่ยผมจะเอามารวมๆกันอยู่ตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็เวลาเล่นจริงๆเนี่ยมันเหนื่อยมากนะครับนิ้วโป้งผมแบบกดหูอย่างนี้ทุกคนหันจอก็หันจอกดอะไร เยอะแยะมากมายเลยผมก็เลยแบบ เริ่มละเริ่มฝึกให้มันเล่นได้คล่องแล้วก็สบายมากขึ้นก็คือเอาปุ่ม reload กระสุนเนี่ยไว้ตรงนี้นะครับนี่ก็จะช่วยเรื่องของการ สบายในการเล่นเนี่ยถ้ายิงเสร็จปุ๊บอะนิ้วเนี่ยนิ้วชี้ตรงเนี้ยนิ้วชี้ของผมอันเนี้ยมันมันไม่มีหน้าที่แล้วอะครับผมก็เลยเพิ่มหน้าที่นิ้วชี้ตรงเนี้ยให้เป็นพอยิงเสร็จอะตอน reload มันก็ยิงไม่ได้อยู่ดีใช่ปะก็เลยแบบเออทำไมเราไม่ลองเอาปุ่ม reload มาไว้ตรงนี้ก็คือแบบยิงเสร็จก็ reload เลยเพราะว่าหน้าที่ของมันก็ซ้อนทับกันอยู่แล้วอ่ะทุกคนประมาณนั้นนะครับจริงๆแล้วโดยรวมอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะเรื่องของการปรับปุ่มนะครับแล้วก็มีคนถามผมนะครับตรงกลางจอหรือว่าเป้ากลางจอเนี่ยโหตั้งแต่ผมทำช่วงแรกๆแล้วเนี่ยมีคนถามแบบเยอะมากๆก็คือเป้ากลางจอตรงนี้นะครับคือมันเป็น ปุ่มตั้งค่านะครับผมผมเนี่ยเอามาไว้ตรงกลางแล้วก็ปรับขนาดของมันให้เล็กที่สุดนะครับแล้วก็ความโปร่งใสเนี่ยก็ปรับให้เต็มนั่นแหละประมาณนี้นะครับก็คือเป้ากลางจอมันมีหน้าที่ช่วยในการแบบโฟกัสหน้าจอของเราช่วยทำให้เรามองตรงกลางจอได้ดีมากขึ้นหรือเรียกง่ายๆคือมันเป็นจุด center นั่นแหละครับทุกคนประมาณนั้นนะครับก็โดยรวมประมาณนี้เลยนะครับไม่มีอะไรมากนะครับปรับปุ่มก็ประมาณนี้นะนั่งกระโดดยิงนะครับอ่ะผมจะพูดเป็นหน้าที่หน้าที่แต่ละนิ้วแบบสรุปให้ทุกคนฟังอีกรอบหนึ่งเลยแล้วกันนะครับก็นิ้วชี้นะครับสไลด์กระโดดซูมแล้วก็อ่า map นะครับแผนที่นั่นเองแล้วก็อีกอันนึงนิ้วโป้งนะครับผมเป็นการกด scroll stick operator หรือว่ากดสลับปืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ระเบิดนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็นิ้วโป้งซ้ายก็จะเป็นเรื่องของการเดินอย่างเดียวเลย นิ้วชี้ซ้ายก็จะเป็นยิงแล้วก็ reload กระสุนนะครับแค่นี้เลยนะครับผมไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้แต่ว่าเรื่องของเค้าโครงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการ Copy นะครับผมแล้วก็ ส่งให้ในคอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับว่าเค้าโครงเนี่ยยังไงนะครับก็สามารถ Copy แล้วก็ไปใส่ตรงค้นหาตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนนะก็คือทุกคนกดมาที่เค้าโครงตรงนี้นะตรงนี้เลยนะครับกดมาปึ้งก็จะเห็นคำว่าค้นหานะครับอยู่ตรงนี้กดเข้าไปเลยพอกดเข้าไปค้นหาเสร็จปุ๊บนะครับก็จะเห็นตรงนี้นะครับก็เอามาวางได้เลยนะครับวางเสร็จปุ๊บก็ดูตัวอย่างดูตัวอย่างเนี่ยเราสามารถเลือกใช้ได้ด้วยนะครับว่าจะใช้ของผมหรือไม่ใช้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงๆว่าผมใช้งานยังไงแล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้เล่นในแรงให้ทุกคนดูหรอกมันเล่นไม่ได้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีอะไรต่างๆเนี่ยบังจอแบบเยอะมากๆเลยนะมันเล่นไม่ง่ายหรอกที่สำคัญผมใช้เป็นเนี่ยเจ้าแท่นติดมือถืออะแล้วก็มันไม่สามารถใช้ไจโรได้ด้วยนะครับนั่นแหละทุกคนมันก็เลยยากหน่อยเดี๋ยวก็ขอหาซื้ออุปกรณ์มา setting ให้ดีๆก่อนแล้วกันนะครับผมลืมเดี๋ยวนะเปลี่ยนมาเป็นแบบ เอ ไอ Training แบบนี้ดีกว่าโอเค มาครับทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นในเวอร์ชันนี้ของผมนะเพราะว่าเวอร์ชันนี้ของผมเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่เปลี่ยนมาเยอะมากๆนะครับแบบ advance จัดๆเลยนะใครที่อยากจะมาฝึกสี่นิ้วแบบผมเนี่ยอาจจะต้องแยกประสาทเยอะนิดนึงนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับมันมีหลายอย่างมากๆเลยนะที่เอ่อค่อนข้างที่จะยากนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มสไลด์กระโดดนี่เห็นไหมอยู่ตรงนี้ สไลด์กระโดดสไลด์กระโดดนี่ครับ เห็นปะแล้วก็ปุ่มเปลี่ยนปืนนี่อยู่ตรงนี้ นี่ครับถ้าใครอยากจะแบบโกงๆโหดๆเลยใช้ตามผมได้นะครับแต่ว่าก็ต้องฝึกหนักหน่อยสำหรับมือใหม่นะครับใครที่ยิ่งแล้วใหญ่นะครับถ้าไม่เคยใช้ สี่นิ้วเนี่ยก็โอ้โหใช้ setting นิ้วแบบผมไปเล่นเนี่ยน่าจะยากนะครับนี่สลับ สลับอาวุธอยู่ตรงนี้นะครับสลับอาวุธเสร็จปุ๊บนะครับก็เป็นปุ่มยิงอ่ะปุ่มยิงอยู่ตรงนี้นะครับนี่โป้ง โป้งพอยิงเสร็จปุ๊บ reload กระสุนก็ reload ตรงนี้ปั๊บ นี่ครับประมาณนี้เลย โอเค ผมน่าจะเล่น snipe แหละเพราะว่า snipe ส่วนใหญ่แล้วผมไม่ใช้ gyro นะครับ <laughs> ไม่เห็นเลยวะโอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนแล้วกันมาครับเดี๋ยวผมก็จะเล่นให้ทุกคนดูแล้วนะว่ามันเป็นยังไงแล้วกันมามาลองดูเลยดีกว่านะครับเล่นโคตรยากเลยทุกคนไม่เห็นเลยอะมาไม่เป็นไรครับมันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะทุกคนขออภัยนะครับไม่เห็นอะไรเลยวะทุกคน ก็ดูเอาเป็นว่านิ้วของผมทำงานยังไงแล้วกันนะครับผมก็ถ้า sniper ก็ทำงานประมาณนี้ gyro ก็ใช้ไม่ได้โอ้โห <laughs> ไล่ล่าก่อนเฮ้ยฟึบ โอ้โหมันไม่เห็นอะไรเลย โอเคก็พยายามจะเล่นให้ได้แล้วกันประมาณนี้นะครับ <laughs> มันไม่เห็นนะทุกคนขออภัยจริงๆซื้อ โป้ม โอเคได้อยู่เฮ้ยฟ้าฟึบโป้ม ฟ้า เอ้ยไม่มีโป้งโอเคสวย sniper ผมก็ส่วนใหญ่หลักๆแล้วผมก็ไม่ค่อยจะใช้ gyro อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็ต้องแบบเอาโทรศัพท์มาใกล้ตาหน่อยอะเพราะมันไม่ค่อยเห็น <laughs> อันนี้แบบว่าไม่เห็นจริงๆโป้ง โป้ง สวย ประมาณนี้นะครับผมหลักการเล่นของนิ้วผมนะใช้งานแบบนี้นะครับผม โอเคเฮ้ย โอ เคสวยฟื้บฟ้าบ เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยได้ยินเสียงซื้อโป้ง โป้งผมไม่โดนได้ไงวะเนี่ย โป้ง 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 อะไรครับมามามาผมอาจจะอยู่ตาผมอยู่ใกล้ไมค์หน่อยนะไม่รู้ว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ โป้งโอเคโป้งโอเคอย่างนี้เห็นหน่อย เมื่อกี้โทรศัพท์มันไกลมากผมแบบเห็นไม่ค่อยชัดเลย โอเคสวยครับเฮ้ยฟึบฟับฟึบ เฮ้ยมาอยู่อีกตัวหนึ่ง เฮ้ยไม่โดนโอเคสวย โอเคสวย จบแล้วเหรออ่ะยังยัง มาครับเฮ้ยฟับ ไหลไม่ลงไหลไม่ลงโอเคสวย โอ้กระสุนหมด โป้ง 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 โป้งสวยโป้งสวย โป้งสวย โอ้ยแทบจะไม่เห็นอะไรเลย โป้ง สวย โป้งสวย ประมาณนี้นะครับสำหรับสไนนะมือผมก็จะใช้งานประมาณนี้นะครับ โอเคมาเดี๋ยวลองเป็นปืนกลดูบ้างแล้วกันนะครับผมมามาดูกันว่าปืนกลของผมจะลักษณะการใช้งานเป็นยังไงเจอละเจอละนี่ครับปืนกลของผมก็จะใช้งานประมาณนี้นะทุกคน ปืนกลที่จะยากกว่าเอ่อสไนอีกแล้วเพราะว่าปกติแล้วผมจะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดู ประมาณนี้นะผมจะเออมันก็ได้อยู่นี่หว่าเอาขาตั้งเอาขาตั้งโทรศัพท์ออกไปก็ มันก็พอได้อยู่แต่มันเห็นไม่ค่อยชัดหรอก ประมาณนี้นะครับ นี่เลยไจโรก็มันจะเป็นการเอียงจอนั่นเองทุกคน นี่มันก็จะประมาณนี้นะเวลาผมเล่น นี่ครับ นิ้วของผมก็จะ ประมาณนี้ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับผมหลักการการเล่น คือมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมใครที่อยากจะฝึกปุ่มแบบผมเนี่ยก็สามารถลองฝึกกันได้นะครับแต่ว่าก็ต้องมีข้อยกเว้นนิดนึงคือควรที่จะฝึกแยกประสาทก่อนนะครับคือเอ่อสามารถแบบกดสไลด์กระโดดอะไรเงี้ยลองฝึกให้นิ้วของเราเนี่ยชินนะครับคือเมื่อกี้ผมไม่ดูปุ่มเลยเลยนะคือผมแบบปรับปุ่มให้มันจางมากๆเพราะอะไรรู้ไหมครับคือเวลาเล่นเนี่ยผมเดี๋ยวผมขอทิ้งทวนอีกสักนิดนึงแล้วกันคือหลักการฝึกของผมอ่ะอย่างที่เห็นนะครับปุ่มมันมองไม่เห็นแล้วนะครับคือผมปรับปุ่มของผมเนี่ยให้ อยู่ในระดับที่มองเห็นได้นิดเดียวนะครับหรือว่าปรับแบบว่าความโปร่งใสน้อยที่สุดเลยคือเวลาผมฝึกอ่ะผมจะมาฝึกในนี้แหละนี่ครับ ก็จะถือมีดก็ได้นะครับฝึกแบบสไลด์กระโดดสไลด์กระโดดอ่าให้บ่อยครับกดให้บ่อยกดแบบว่าให้ชินนะครับ จนผมรู้สึกว่าปุ่มที่ผมกดไปแล้วเนี่ยผมสามารถที่จะกดได้โดยที่ผมไม่ต้องไปมองแล้วอะไรประมาณนี้คือมันเป็นสัญชาตญาณของเราไปเลยคือเวลาตกใจเออเจอศัตรูอะไรเงี้ยผมตกใจผมสามารถกดสไลด์ได้แบบเอ่อผมกดสไลด์แบบไม่ต้องคิดอะไรครับอ่าคือมันชินนั่นเองแล้วก็ปุ่มเล็งปุ่มซูมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ พยายามกดให้ชินนะครับ เมื่อตอนที่ผมเปลี่ยนจากอ่า reload กระสุนนะครับ reload กระสุนของผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วผมเนี่ยก็จะเกิดอาการนะครับที่เวลายิงไปเสร็จปุ๊บนะครับป้อมผมก็ต้องมามามาถนัดกด reload ตรงเนี้ยความจริงคือผมย้ายไปอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะมันก็ต้องปรับตัวระยะหนึ่งเลยนะครับอย่างที่ผมเคยทำคลิปในช่วงก่อนหน้านั้นที่ผมเปลี่ยนจาก reload กระสุนมาไว้ตรงเนี้ย ผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชินเลยนะครับจนกว่าผมเล่นจนกว่าผมจะชินนะตอนนี้คือผมชินแล้วนะครับเนี่ย reload ผมก็กดย้ำๆไปได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย ใช้จนชินเลยนะครับอันนี้ก็ผมมาบอก trick นะครับในการฝึกก็พยายามที่จะกดให้รู้จุดนะครับจนกว่าที่เรากดไปแล้วด้วยความรู้สึกของเราโดยไม่ต้องไปดูปุ่มนะครับประมาณนั้นหลักการการฝึกสี่นิ้วก็ประมาณนี้นะครับแยกประสาทให้ได้ฝึกให้ชินให้กล้ามเนื้อของเรารู้ว่าจุดนั้นจุดนี้เป็นปุ่มอะไรแล้วก็แยกประสาทให้ออกนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมก็มาแนะนำแล้วนะครับสำหรับใครที่ถามเรื่องปุ่มของผมว่าปุ่มของผมเนี่ยปรับแบบไหนนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการปรับปุ่มของผมในวันนี้นะทุกคนใครที่ดูแล้วได้ประโยชน์ยังไงแล้วก็ลองใช้มาแล้วเป็นยังไงนะครับสำหรับผมเอาปุ่มให้ทุกคนใช้นะใครที่คัดลอกโค้ดหรือว่าเค้าโครงปุ่มของผมไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงฝากคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับผมใช้ได้ไม่ได้ไงก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับเดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปอีกคลิปหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการปรับความไวนะครับทุกคนใครที่อยากจะดูเรื่องของการปรับความไวเนี่ยสามารถเข้ามาดูกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกโค้ดความไวด้วยนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ